I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade
เนี่ย ประมาณนี้ลูกค้าเนาะ
น้ำมันดี
แต่น้ำมัน
น้ำดีมากทำการเกษตรนะ
เนี่ย น้ำใสมากลูกค้า
ใส ดีขนาดน่ะ เนี่ยใกล้ๆกับหนองหลวงเลยเนี่ยหางหนองหลวงเนี่ย วิวก็ดีเนี่ย
น้ำไม่ท่วมนะแปลงนี้นะ
ไม่ท่วมครับไม่ท่วมทำยังไงก็ไม่ท่วมพวกแรงนี้นี่
โอเค น้ำดีมากครับ
น้ำมาจากนู่น
อืม
อ่างเก็บน้ำห้วยสัก
เราอยู่บนถนนทางดูดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมเจ้าเนยกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนหนึ่งสามศูนย์หกนะฮะ ห้วยสักดอนศิลานะครับผม ขายไร่ประมาณสี่แสนนะครับผม ติดถนนเส้นนี้เลยนะครับผมครับผม ก็ การเดินทางห่างจากตลาดสดห้วยสักประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรครับ ไม่เกินนี้นะฮะ ที่ดินของเราอยู่ที่เอ่อเนี้ยบนหลักกิโลเมตรนะฮะ ห่างจากบ้านดอนสิบสามกิโลเมตรนะครับลูกค้านะ กมที่สามนะฮะลูกค้าห่างจากตลาดสดห้วยสักสามกิโลเมตรนะครับแปลงนี้อยู่ด้านขวามือนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไป อยู่กมที่สามพอดีเลย อยู่กมที่สามนะลูกค้า ติดถนนเส้นนี้เลยนะฮะ ไร่ละสี่แสนบาทฮะหรือ
ไป
ด้านหน้าติดโอ้น้ำดีขนาดเนาะ เนี่ยอยู่กมที่สามที่สี่นะครับลูกค้าติดถนนเส้นนี้เลยนะฮะ เนี่ยซุ้มเลย
เออเนี่ยไอ้เขียวๆนี่ สามไร่
สามไร่นะลูกค้านะเป็นที่นานะฮะ
เออผม เออเออเออจะเอาตัวใด
นานๆติดลำเหมืองนะฮะ ดินดีน้ำดีครับ
เจ็ดแสนสาม เจ็ดแสนสามสามเปอร์เซ็นต์เสียภาษีเนาะ
เป็นที่นานะครับ
เออ เออเออ พอพอรู้รู้พอบ้างรู้นี่
แนวถึงนี่ฮะที่ไม้เนี่ยจะหลดถึงข้างหลังเลยนะครับ
ผ่านมาหาน้องด้วยเนาะ โทรหายัดยัดนั่นนะ
ติดถนนหนึ่งสามศูนย์หกนะฮะ บ้านดอนศิลา บ้านดอนศิลาห้วยสักนะฮะ แปลงนี้ถมไม่ลึกนะรูปแบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะฮะ น้ำหนักขนาดหรอ
ไอ้พูดแหมไล่กับงานอ่ะสวนลำไยอ่ะ พวกปะยางที่ผ่านมานะ
นี่แนวถึงไหนมันเป็นน้ำเนาะ
เออ
ไปมันได้ไอ้เฮ้ย
โอ้โหการเป็นสร้างอย่าง
เนี่ย ประมาณนี้ลูกค้าเนาะ
น้ำมันดี <laughs> น้ำดีมากทำการเกษตรอ่ะ
แต่น้ำมัน เนี่ย น้ำใสมากลูกค้า
อืม ใส ดีขนาดอ่ะ เนี่ยใกล้ๆกับหนองหลวงเลยเนี่ยหางหนองหลวงเนี่ย วิวก็ดีเนี่ย
น้ำไม่ท่วมนะแปลงนี้นะ
ไม่ท่วมครับไม่ท่วมอำยังไงก็ไม่ท่วมท่วมตรงนี้
แต่ น้ำดีมากครับ
น้ำมาจากนู่น
อืม
อ่างเก็บน้ำห้วยสัก
เราอยู่บนถนนพาดูไปดูกัน ทางก็ไม่ใช่ทางโค้งนะลูกค้าเป็นทางตรงนะ อยู่กมที่สามที่สี่ของ ห่างจากตลาดสดห้วยสักสามกิโลเมตรนะฮะห่างจากบ้านดอน ประมาณสิบกว่ากิโลเมตรนะฮะ ถ่ายรูปแล้วไอ้ ก็ไม่มีอะไรมากเป็นทุ่งนานุค้านะสี่เหลี่ยม ผืนผ้า สนใจแปลงนี้ทักมานะฮะ ศูนย์แปดเจ็ด สามสี่สาม แปดเจ็ดห้า ศูนย์แปดแปด สองห้าเก้า ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดเชียงรายขายที่ดินนะครับ
หลังสะพานก็เป็นสิ่งนี้พอดีอยู่แล้ว
อืมเป็นทางตรงนะลูกค้านะซื้อไว้สำหรับทำโกดังอะไรได้หมดเนาะ
กระดังเก็บของกระดังเก็บสินค้า
กำลังจะกองเนาะ เออ
สินค้า
รองรับ ทางรถไฟก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่ใช่
โกดัง เก็บสินค้าหรือเก็บรถสิบล้ออะไรก็ได้ที่จอดรถ
ทำแผ่นปูนทำอะไรได้
อืมแท่นปูนก็ได้นะลูกค้านะ ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นที่นานะครับ โอเคชื่นชอบไปที่ทักมานะครับ นานๆไปติดลำเหมืองเลยนะครับลำเหมืองน้ำดีฮะดินดี หนึ่งสามศูนย์หกกมที่สาม บ้านดอนสิบสามกิโลเมตรลูกค้า ห้วยสักสามกิโลเมตรนะฮะ ก็ ชื่นชอบแปลงนี้ทักมานะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ